ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นเรื่องของของสี สีซึ่งมีความหมายอย่างสูงสุด บางคนอาจยังไม่ทราบความหมายตรงนี้นะฮะอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาก็มีจัดพิธีกรรมเรื่องเกี่ยวกับสี อยากให้อาจารย์ช่วย ชี้แนะนะครับว่าสีเหลืองที่อาจารย์จัดขึ้นมาในพิธีกรรมครั้งนี้ มันบ่งบอกและมีความหมายว่าอะไรครับ
อันนี้ทำตามตำรา ของการไหว้ ดาวพฤหัส
อ๋อ
ซึ่งโคจรมา เข้า ออกจากราศีเมษมาเข้าพฤษภา
อืม
ราศีพฤษภ เพราะฉะนั้น เขาถือว่าเป็นดาวดวงใหญ่ ที่มี ปฏิสัมพันธ์กับโลกเราเพราะอยู่อยู่ใกล้โลกและเป็นดาวดวงใหญ่
อืม
ดาวดวงนี้ถือว่าเป็นดาวที่ รับ ลูกอุกกาบาตลูกอะไรต่างๆที่จะมาชนโลกเราถือว่าช่วยไว้เยอะ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนหนึ่งก็หลุดหลุดมาโดนโลกบ้าง เขาก็เชื่อกันว่านะตามตำรา ของไทยโหราศาสตร์ไทยบวกกับจีน ตามโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเชื่อกันว่าจะดีทุกราศี ทุกราศีเลยก็คือทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คือการรับคือการไหว้ ดาวพฤหัส ราศีที่ดีที่สุดก็คือราศีพฤษภ อันนี้
พฤษภ
พฤษภก็คือจะดีมาก การเงินการงานโชคลาภผู้ใหญ่เอ็นดู เป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สองก็คือราศี พิจิก พิจิกนี่ก็อยู่อันดับสองอันนี้ก็จะได้เน้นทางด้านโชคลาภเหมือนกัน
อืม
การเงินก็จะดี ราศีต่อมาราศีอันดับสามที่ว่าดีนะก็คือราศีเมษ ราศีต่อมาก็เป็นราศีของกรกฎ และที่เหลือก็ดีดีพอๆกัน ต่างกัน
อืม
ทุกราศีจะดีขึ้นในในปีนี้ถ้าไหว้
อืม
ทีนี้สิ่งของที่ไหว้เนี่ย เขาให้เป็นผลไม้สีเหลืองห้าอย่าง เทียนสีเหลืองสองดั้ง ธูปสิบเก้าดอก นะทีนี้ คนไทยเนี่ย เชื่อตามประเพณีของคนจีนในอดีตเชื่อว่าดาวพฤหัสเนี่ยต้องไหว้ด้วยผลไม้สีเหลือง เชื่อกันในเรื่องของอำนาจป้องกันภัย
อืม ครับ
แล้วก็เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวย
อื
ก็คือเน้นทางด้านการเงินด้วยเน้นเรื่องสุขภาพก็ได้ครบเพราะฉะนั้นคนที่ไหว้เนี่ย ก็จะได้ตามนั้นอาจารย์ก็ อยู่ในเรื่องของความเชื่ออยู่แล้วอยู่ทางด้านสายมูก็เลยจัดพิธีกรรม ให้กับลูกศิษย์ วันนั้นก็มากันหลากหลาย ดาราศิลปินอะไรก็มากันเยอะไม่ว่าจะเป็นพี่เป็ดเชิญยิ้มพี่เด๋อดอกสะเดาหลุยชวนชื่นนะ
อืม อาภาพร
พี่ฮายอาภาพร
อืม
นะแล้วก็สมจิตจงเยอะมามาเยอะในงานแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา
สมจิต
ที่อยู่ใกล้ๆก็มา
อืม
เป็นเป็นร้อยๆคน
ครับ
มาจัดพิธีกันก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆ ตลอดปีนี้ก็อยากให้ทุกคนมีการเงินดีเพราะว่าเศรษฐกิจเมืองไทยตอนนี้ก็ถือว่า
<laughs>
ยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ขอให้ทุกคนดีขึ้นครับ
<laughs> อันนี้มันจะเหมือนกับอะไรนะฮะที่ เราไหว้อะไร พระราหูที่ว่าใช้ของดำอะไรอย่างนั้นไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่เป็นเป็น
ความเชื่อนะ
อ่าเป็นความเชื่อเขาไหว้กันสีอะไรก็ทำตามกัน
อืมอืมอืม
อยู่ที่ใจ
เข้าใจครับ
อยู่ที่ใจทำตามแล้วดีเหมือนพ่อแม่บอกว่า เราเกิดมาเป็นคนไทยนะสิ่งที่เราต้องกราบไหว้ก็คือพระสงฆ์ พระพุทธนะพระมหากษัตริย์ ทรงพระเจริญเจอพระก็พนมมือ
อืม
เราทำตามประเพณีแล้วเรารู้สึกดี รู้สึกดีแล้วก็มีความเชื่อมั่น มีความเชื่อมั่นในการทำมาหากินก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน
อืม
รวยรวยเฮงเฮงทุกท่านครับ
<laughs> นี่คือพิธีกรรม ช่วยสร้างขวัญกำลังใจ
สำคัญมาก
อืม
สำคัญมากสมัยก่อน เราปลูกข้าวเรายังทำขวัญข้าวนะเราทำ
พระแม่โพธิ์ศพ
ทุกอย่าง
อืม
แม่นงแม่น้ำเราทำขวัญหมดเราไหว้หมด มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทำให้ เป็นพิธีกรรมที่ทำให้เรามีกำลังใจ
อืม
อย่างที่อาจารย์บอกคือถึงพิธีกรรมที่เราทำจะดีขนาดไหนสุดท้ายก็สู้พฤติกรรม
อืม
ที่การกระทำของเราไม่ได้เพราะฉะนั้นการกระทำสำคัญที่สุด
อืม
พิธีกรรมเป็นเพียงแค่ ความเชื่อและกำลังใจ
อืม
ครับ
แต่ถ้ามีกำลังใจคนเราก็ยังก้าวเดินต่อไปไม่หยุดได้
ใช่ก้าวเดินต่อไปขอให้ทำในสิ่งที่มันถูกกฎหมาย
ครับ
นะไม่ผิดศีลธรรม
อ่า
รวยทุกคน
<laughs> ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับรวยๆเฮงๆทุกท่านครับให้พี่ลองรวยๆด้วย <laughs>
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs>
ก็ต้องบอกนะครับว่าวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับที่อาจารย์ไพโรจน์วิชาได้นำลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับของมหายันรวยได้มาทำบุญในครั้งนี้นะครับโดยการวันนี้เขาเรียกว่าเป็นวันที่ ทำทำพิธีดาวพฤหัสนะครับที่เขาบอกว่าดาวพฤหัสจะเคลื่อนย้ายมาทำให้คนที่มาร่วมบุญในวันนี้ จะได้ความโชคดีสิ่งที่ทำก็คือผลไม้สีเหลืองสีทองทั้งหมดเลยนะครับที่เข้ามาร่วมงานอะไรก็ได้ที่เป็นผลไม้นะครับเราจะไหว้ดาวพฤหัสแล้วให้อาจารย์บอกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีซึ่งตามตำราโบราณนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็มากันมากหน้าหลายตาแล้วก็มากันครบเลยทีเดียวถึงแม้ว่าวันนี้จัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ
ขออนุญาตนะครับ
แล้วก็ทุกคนก็มาร่วมกันก็ขอให้ทุกคนนั้น
รถเบนซ์นะฮะทะเบียนแปด
ร่วมบุญกันในครั้งนี้ด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุครับ แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ดีครับขอให้ทุกคนครับได้ขอให้ได้โชคได้ลาภทุกๆคนให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยชีวิตดีขึ้นดีขึ้นเหมือนอย่างอาจารย์ไพโรจน์ท่านบอกครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราขณะนี้เราอยู่กันที่ มหายันรวยนะคะเป็นอาสมของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาหรือว่าท่านดอกเตอรไพโรจน์รื่นวิชานั่นเองไฮก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งเมื่อคืนอาจารย์ไลน์ไปบอกว่าพรุ่งนี้ถ้าว่างมารวยด้วยกันมาไหว้รับดาวพฤหัสด้วยกันพอดีไฮเสร็จงานเร็วก็รีบมาเลยอาจารย์บอกว่าหนึ่งทุ่มเลทมาประมาณห้าหกนาทีทันค่ะก็ยังไงก็ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ที่เราทำแล้วเรามีความสุขก็ยังไงก็บุญกุศลนะคะทำไปเหอะค่ะทำไปเหอะทำอะไรแล้วสบายใจแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะอย่างวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์มาเต็มไปหมดเลยแล้วทำแล้วสบายใจค่ะทุกคนค่ะแล้วอยากทำตอนนี้อยากมูตรงไหนได้ก็มูเพราะว่า เจอแต่เรื่องที่ไม่ดีไม่ใช่ตัวเองนะเรื่องคนรอบข้างเรื่องคนในครอบครัวเรื่องทีมงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไฮก็เลยได้มีโอกาสได้มาไหว้ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกๆคนที่ดู คลิปนี้นะจ๊ะ รับบุญร่วมกันค่ะขอให้สุขกายสบายใจหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองค่ะ
ครับสวัสดีครับผมมุนีศรีตะวันมาศนะครับเอ่อขอเป็นตัวแทนของลูกศิษย์อาจารย์ไพโรจน์สู่พิธีไหว้ดาวพฤหัสนะฮะเพื่อที่จะขอพรให้ดาวพฤหัสเนี่ยส่งพลังมาให้พวกเราเอ่อประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยนะครับใครได้ดูเทปนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยสมความปรารถนาทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง